สวัสดีค่ะ มาพบกับ Archii Channel นะคะ วันนี้นะคะชีก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาดูที่ในห้างเซนทรัลเฟสติวัลนะคะ ว่าข้างในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ที่เขาให้กักตัวอยู่บ้านแล้วก็เขาปิดห้างอะไรอย่างเงี้ยคือในห้างเนี่ยสภาพจะเป็นยังไงนะคะ พอดีว่าเราจะมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ในห้างนะคะ ก็เลยเอากล้องมาถ่ายด้วย โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะคะ เริ่มจากที่จอดรถก่อนนะคะ ที่จอดรถชั้น G ปกติจะเต็มหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ ว่างมากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในห้างกันดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็ใส่แมสเรียบร้อยแล้วนะ ร้านฮงชูชูก็เปิดอยู่นะคะ เขาขายให้แกร็บ ก็มีร้านอื่นๆนะคะที่ยังเปิดอยู่ เช่น ขายฟู้ดแพนด้านะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ละร้านเขาก็เอาของออกมาขายนะคะ อย่างเช่นไดโซนะคะ hotpot อ๋อมีบูธ mk มาด้วย ถ้าใครอยากจะสั่งก็ต้องมานั่งรอตรงนี้นะคะ ลองดูชั้นอื่นๆนะคะ มืดมากเลย อย่าง hot pot นะคะ เขาก็ทำเป็นเซตขาย อย่างนี้นะคะ เซต59 บาท แล้วก็แถมน้ำซุปแล้วก็ผักให้ด้วยนะคะ ก็เมื่อกี้ก็ไปอุดหนุนของ hot pot มานะคะ ก็เมื่อกี้ค่ะที่ชีไปถ่ายที่ใน Central Festival ใช่ไหมคะ ก็เขาจะมีแบบตั้งโต๊ะนะคะ เป็นจุดเป็นจุดก็คือ แต่ละผู้ประกอบการนะคะ เขาก็จะมาตั้งแบบโต๊ะขายของนะคะ ไม่แน่ใจว่าแบบมาระบายของหรือว่าอะไร แต่เขาก็บอกนะว่าจะตั้งไปจนถึงวันที่ 13 นะคะ แล้วชีก็ไปอุดหนุนของ hot pot มานะคะนี่อย่างอันนี้ เขาก็ทำเป็นเซตนะคะ 59 บาท เป็นเซตหมู เราต้องมาต้มเองนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีน้ำซุปให้ด้วยนะ นี่ อย่างเงี้ยค่ะ คือแบบตอนนี้สถานการณ์แบบ ที่ไหนก็แย่เหมือนกันเนาะก็น่าสงสารนะคะ เขาก็ต้องทำให้ร้านอยู่รอด แล้วชั้นอื่นๆนะคะ ที่อยู่ชั้นบนของห้างนะคะ ก็ไม่มีใครเปิดเลยค่ะ ห้างเขาปิดไฟหมดเลย ส่วนใน Central Food Hall นะคะ ก็เปิดตามปกติมีลูกค้าปกติเลย ก็อย่างที่ชีไปทำคลิปมาให้ดูนะคะ ก็เพื่อนก็จะเห็นเลยว่าสถานการณ์ในห้างนะคะ เฉพาะในห้างเซ็นทรัลนะคะ ว่าในเชียงใหม่เป็นยังไง ไม่รู้ว่าที่จังหวัดอื่นๆนะจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงชีขอตัวนะคะ ไปต้ม สุกี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปทานข้าวเย็นละ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย